จริงๆตอนเอาเข้ามาเนี่ยที่ถ้าไปฟังในเรื่องของการ มีคดีจับกุมเขาก็บอกว่ามันเป็นซีดีที่ถูกนำเข้ามา แต่มันหลุดไปจนถึงพี่ก็ไม่เข้าใจการจับกุมไออะไรอย่างเงี้ยมันหลุดไปจนถึงปากคลองหรือหม้อบ้านหม้อได้ยังไงมันถึงได้มีการไล่แผ่น
เอามันมันมันของ
อ่า
ข
กลางมันถูกมีการ
ไลฟ์แผ่นขา
าย
write แผ่นไป
ยกัน
ถูกต้อง
อืมอืมอืม
ช่วงนั้น hurt ไหมพี่
แล้วมัน
ช่วงนั้นแบบ
ตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องเขาเรียกว่ายังใช้ชีวิตปกติ
ครับ
เออ
เออจนเป็นข่าวขึ้นหนังสือพิมพ์ ครอบครัวเป็นคนบอกข่าวเราคนแรกเรายังหลับอยู่เลย ไม่รู้เลยอยู่ๆเช้ามาขึ้นหน้าหนึ่งอีกวันหนึ่งไอเอ่อเมื่อก่อนมีช่อง ไอ ที วี
อ่า
ครับ
ไอ ที วี มางงข่าวอะไรทำไมมันดังขนาดนี้มันคือเข้าใจไหมว่ามันยังไม่เคยมีผู้หญิงไทยคนไหนที่
ทำสิ่งนี้
ที่ทำแล้วมีคดีอย่างนี้เพราะมันเหมือนเป็นรายแรกอะแล้วแบบหนังสือพิมพ์เมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลเนาะหนังสือพิมพ์หนึ่งปีอะเต็มๆคือ
อืมอืมอืม ครับ
Talk of the Town ที่เราแบบเป็นผู้หญิงที่ดัง อยู่หน้าหนังสือพิมพ์ทุกวัน